กุรบันนะอาจารย์ก็ถามว่าหัวหน้าครอบครัวทำกุรบันหนึ่งส่วนเพื่อครอบครัวเนี่ยถือว่าใช้ได้ไหมหรือว่าต้องทำส่วนให้ครบทุกคนในครอบครัว
คือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย แน่นอนที่สุดครับนบีก็ทำเป็นตัวอย่างนะครับกรณีที่ทำคนเดียวคนที่เป็นสมาชิกเป็นเป็นผู้นำครอบครัว
อืม
แล้วก็ ทำให้กับ คนที่อะไรคนที่ อยู่ในครอบครัวไม่ว่า จะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วและคนหนึ่งทำนะครับแล้วเนียดทั้งหมดเลยเนี่ย อันนี้ไปถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาต
อืม
เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ได้บอกกับเรา
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นะครับมี ท่านอบูอายุบอันซอรีเนี่ยได้ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ถามว่าการทำอุฎฮิยะห์ในสมัยรอซูลุลลอฮ์เนี่ยทำยังไง ท่านบอกกานรอจุลยุฎฮิบิชชาตอันฮุวะอันอะฮลิบัยติฮิฟะยะกูลูนะวะยุดอิมูนฮัตตาอิตะบะฮันนาซุฟะซารัตกะมาตะรอ ท่านบอกว่าอุฎฮิยะห์ในสมัยรอซูลุลลอฮ์เนี่ยก็คือคนคนหนึ่งก็ทำอุฎฮิยะห์เชือด เชือดแพะหนึ่งตัว
อืม
แล้วก็ทำให้กับตัวเขาให้กับครอบครัวของเขาเขาก็กินนะครับแล้วก็ปรุงเป็นอาหารเขาบอกว่าอันนี้ก็สิ่งที่เราได้ได้เห็นกันอยู่
ครับ
นั่นแปลว่านี่คือแนวปฏิบัติ แปลว่าถ้าคนคนหนึ่งทำในฐานะผู้นำครอบครัว และคนที่เป็นผู้ดูแลสมาชิกในครอบครัว
คุมหมด
แปลว่าทำหนึ่งคนเชือดแพะหนึ่งตัว นะครับครอบคลุม ทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะสัตว์ประเภทอุฎฮิยะห์หรือเสียดำเนี่ยประเภทเดียวกัน บะฮีมะติลอาลามบะกอร
อูฐอูฐนี่กี่
อีบิลบะกอรกอนัม นะครับ
ถ้าเป็นอูฐนี่ก็เจ็ดส่วนเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ครับสัตว์ใหญ่เจ็ดส่วนหมดอูฐกับวัว
สัตว์ใหญ่เจ็ดส่วน
นะครับส่วนแพะแกะนี่ก็หนึ่งส่วน
อืม
นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะไปไล่เรียงให้ฟังก็ว่าแต่ว่าอันนี้คือหลักกว้างๆแต่ว่าเป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเสือดำก็ดีในในพิธีฮัจญ์ หรือการทำอุฎฮิยะห์
ครับ
สัตว์ในประเภทเดียวกัน
อืม
เพียงแต่ที่มาของฮุกกลมต่างกันเท่านั้นเอง ฉะนั้น เรื่องการเชือดก็ดีกระบวนการก็ชีธุรกรรมที่เกิดขึ้นใช้หลักการเดียวกันเพียงแต่ที่มาของฮุกกลมอันเดียวกัน
ครับ อืม
ดำมีสาเหตุที่จะต้องเสียดำมันก็มีที่มาของฮุกกลมต่างกันอุฎฮิยะห์ก็มีที่มาต่างกันแต่ถามว่าโดยประเภทสัตว์ เหมือนกันไหมเหมือนกัน
เหมือนกัน
นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจกว้างๆฉะนั้นถ้าถามว่าเอ่อถ้าท่านมีความสามารถแต่ถ้าบอกว่า ปีนี้อยากทำตัวเองก็ทำลูกก็ทำภรรยาก็ทำได้ไหมดี
อืมเพราะมี
ยิ่งทำมากยิ่งดี
มีความสามารถ
แต่ถ้าดูแล้วเศรษฐกิจฝืดเคือง ทำหนึ่งตัวแล้วก็เนียดให้ทั้งบ้านได้ไหมได้
อืม
เพราะนี่ก็คือหนึ่งในรูปแบบที่ ในยุคสมัยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำไว้นะครับ
ครับ